สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ กรีน อัษฎาพร แวะวัดถวายเพล พระธันวา หลังพระเอกสุดหล่อธันวาสุริยจักร บวชเรียน ศึกษาเรียนรู้ธรรมะ ที่วัดสังวร พิมลไพบูลย์ จังหวัดนนทบุรี ได้ฉายาทางธรรม นาควโร แปลว่า ผู้ประเสริฐกว่านาค ล่าสุดช่วงเช้าวันที่ 20 ธันวาคมที่ผ่านมา กรีน อัษฎาพร รอน AF และหมอเป้ ตั้งจิตดี ได้ร่วมกันนำอาหารหลายอย่าง และผลไม้อร่อยๆ ไปถวายเพลพระ หลังจากนั้นกรีนก็ได้นั่งสนทนาธรรมนิดหน่อย โดยกรีนได้นำน้องหมามาด้วย เพราะพระธันวาบ่นว่าคิดถึง อยากจะเจอ โดยพระธันวามีกำหนดสึกวันอาทิตย์ที่ 26 ธันวาคมนี้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ